เกตได้ครับว่าสีหน้าของแต่ละคนก็จะดูดีนะครับ มีสง่าราศีเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะครับ ทั้งสวยทั้งหล่อกันทุกท่านเลยนะครับ แน่นอนครับทุกท่านก็มีโอกาสได้จะขึ้นมายืนอยู่บนเวทีแบบนี้เช่นกันนะครับ ครับ ครับและในวันนี้นะครับเรายังได้รับเกียรติการเข้าร่วมงานจากสมาชิก Leaders Club นะครับท่านแรกนะครับ Royal Master คิมบยองจุน ครับและอีกหนึ่งท่านนะครับ Royal Master คิมโบยอง นะครับ นี่ก็คือผู้ที่มีรายได้นะครับปีละ สาม ล้านบาทนะครับแน่นอนครับก็เดือนหนึ่งรายได้มากกว่าอยู่ช่วง สองแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน บาทเลยทีเดียวนะครับ โอ้สุดยอดมากๆครับและนะครับไฮไลท์สำคัญนะครับบุคคลสำคัญสำหรับวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติ Global Leader นะครับผู้ที่มีรายได้มากกว่า สิบสอง ล้านบาท ต่อปีครับสมาชิก Crown Leaders Club นะครับ Crown Master ลี่ซึงฮี ครับ ท่านก็บินตรงมาจากประเทศเกาหลีใต้นะครับมาพบกับชาวอะโทมี่ประเทศไทยครับและแน่นอนครับรายได้นะครับเดือนละหนึ่งล้านบาทขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับโอ้สุดยอดมากๆครับและขาดไปไม่ได้ครับอีกหนึ่งท่านที่มีบทบาทสำคัญให้กับอะโทมี่ประเทศไทยนะครับผู้ที่จะมานำพาอะโทมี่ประเทศไทยของเรานะครับขึ้นสู่อันดับหนึ่งของประเทศนะครับขอเชิญผู้จัดการอะโทมี่สาขาประเทศไทยคุณไลอันลีครับ โอเคครับอ่ะ three two one อินซา ครับและก่อนเข้าสู่กำหนดการแรกของงานสัมมนานะครับพวกเรานะครับก็จะทำการกล่าวคำคติพจน์ขอเชิญทุกท่านยืนขึ้นเพื่อกล่าวคำคติพจน์ครับ คติพจน์บริษัทพร้อม สาม สอง หนึ่ง ยึดมั่นในจิตวิญญาณบริหารวิสัยทัศน์ยืนหยัดด้วยศรัทธาบริการอย่างนอบน้อมสู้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 ๆครับขอขอบคุณ leader ทุกท่านและขอขอบคุณผู้จัดการโทมี่สาขาประเทศไทยด้วยนะครับ Thank you very much.